อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ มาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ คุณครูผู้สอน Suwanee Yangyuna นะคะ หลังจากที่เราหายไปหลายวันนะคะ เราปิดเทอมกันนะคะ นักเรียนเป็นไงบ้างคะ สบายดีทุกคนไหมคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของเราด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะปิดเทอมนักเรียนจำได้ไหมว่าเราเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ เราเรียนเกี่ยวกับโซ่อาหารใช่ไหมคะ โซ่อาหารจะมี ผู้ผลิตแล้วก็อะไรคะ จำได้ไหม ผู้ผลิตแล้วก็ผู้อะไรอีกคะ ผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรามาดูกันเลยค่ะ เราจะเรียนเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตได้แก่อะไรบ้างคะ สิ่งมีชีวิตได้แก่พืชสัตว์และก็มนุษย์ใช่ไหมคะ ดังนั้นพืชสัตว์และมนุษย์นี้เมื่อเจริญเติบโต เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะมีการ สืบพันธุ์ใช่ไหมคะ เพื่อเพิ่มจำนวนหรือว่าดำรงพันธุ์นะคะ โดยที่ลูกที่เกิดมานั้นจะได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่นะคะ ทำให้มีลักษณะทางพันธุกรรมที่เฉพาะแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นได้ชัดเจนนะคะ เช่นคนในครอบครัวเราลองดูรูปนี้ รูปนี้จะมีปู่ย่าตายาย แล้วก็พ่อแม่แล้วก็ลูกใช่ไหมคะ อันนี้เราจะเรียกว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมใช่ไหมคะ ดังนั้น ลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์หรือว่ามนุษย์นะคะ แต่ถ้าเป็นสัตว์ก็จะตัวอย่างเช่นสุนัขที่ต่างสายพันธุ์นะคะ แต่ถ้าเป็นพืชก็ดอกมะลิกับดอกพุดนะคะ ลองดูรูปภาพนี้ ครูให้ตัวอย่างรูปภาพนี้จะมีปู่ย่าตายาย แล้วก็พ่อแม่ใช่ไหมคะ ปู่ย่าคลอด ออกมาเป็นพ่อของเราใช่ไหมคะ ส่วนตายายคลอดออกมาเป็นแม่ของเรา แล้วพ่อกับแม่ของเราแต่งงานกันก็จะออกลูกเป็นเราใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะมีน้องเราหรือว่าพี่ของเรานะคะ แต่ถ้าเราสังเกตลองดูเส้นผมเส้นผมหรือว่าสีผมของเรา เราเหมือนกับใคร ตาของเราสีตาของเราเหมือนกับใครนะคะ อันนี้คือลักษณะการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ต่อไป การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ลักษณะทางพันธุกรรมหมายถึงอะไรคะ ก็คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปสู่ลูกได้ใช่ไหมคะ และถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งต่อไปเรื่อยๆ เช่น พ่อแม่ของเราแต่งงานกันก็คลอดลูกออกเป็นเรา แต่ถ้าเราแต่งงานก็จะมีลูกของเราใช่ไหมคะไปรุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นลักษณะลองดูรูปภาพนี้ พ่อกับแม่ของเราสีผมอันนี้จะเป็นลักษณะสีผมของมนุษย์นะคะ ต่อไป รูปอะไรคะลักษณะสีของดอกไม้ใช่ไหมคะ ส่วนภาพนี้จะเป็นสัตว์ก็คือลักษณะสีขนของสัตว์นะคะ วันนี้ให้เรารู้ก่อนว่าลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตคืออะไรนะคะ และคุณครูก็มีการบ้านให้เราทำนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ การบ้านในวันนี้ก็คือให้เราเอา สมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สมุดนะคะไม่ใช่หนังสือแบบฝึกหัดนะคะ สมุดวิชาวิทยาศาสตร์ดูคำชี้แจง ให้นักเรียนแปะรูปพ่อแม่แล้วก็รูปของเรานะคะ ลงในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์ลองดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง ภาพนี้ ผู้หญิงที่อยู่ข้างบนสุดจะเป็นแม่ของเรา แล้วก็พ่อของเรา แล้วก็ รูปเรานะคะ ให้เรา แปะรูปจริงนะคะ ลงในสมุดของเรา แต่ถ้าเราไม่มีรูปจริง ให้เราวาดรูปเองนะคะ ให้วาดรูปตามความจริงเลยนะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้วให้เรา เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่แล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งใต้โพสต์นะคะ อย่าลืมส่งงานให้ตรงต่อเวลาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์